อารมณ์ดี
อารมณ์ดีหยังอารมณ์ดีหยังพุ่นน่ะขาพุ่นขาเหี่ยวเด้พี่น้องเอ้ย
เอ้ย อารมณ์ดียังลูก
ต้องใส่เวลาเท่าใด อาถ่ายกล้องแล้วก็บ่ยิ้มนะ
ขี้หูขี้ตา
เฮ้ยช่วงนี้อันช่วงนี้เพิ่นงานเพิ่นคิวหลายเด้อพี่น้องเนาะงานคิว
คิ้วยาวติลูก
ยาวข้ามปีเลยพี่น้องเอ้ย
มาที่เธอดาราใหญ่
ดาราใหญ่
เอ้
คิวยาวแห้งบ่ได้ลงช่องเจ้าของเลย
ย มาแล้วแม่ไกวแม่ไกว
สินอนแล้วบ่
มันขามันขา
ไอ้สินอนแล้วบ่
ขาแหละ
มันโชว์ท้องมันโชว์ท้องมัน
อันอูกระดำดำพี่น้องจ๋า แลเอ็นเต้นอยู่ สิเอาออกแล้วล่ะสิไปเก็บไว้แล้วล่ะ ไปซักไว้มันยังอยากนอนอยู่นอนซะ สิถอดซักก็จักสิซักเมื่อใด
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
แม่จะเหนื่อย
มันนะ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  มันนะเอ้ยปวดหัวแล้วลูกปวดหัวปวดหัวปวดหัว
ปวดหัวปวด
ปวดหัว อ่านอ่านอ่าน ปวดหัว
ปวดหัวค่ะปวดหัว
ปวดหัวแล้วปวดหัว ปวดหัวลูกปวดหัวปวดหัว
เรียกแม่สิ แม่
ปวดหัวปวดหัว
แม่เมื่อเช้าเลยเอิ้นแม่พี่น้องจ้ะแม่
มันก็เอิ้นแม่แม่แม่ประทันว่า
แม่เอิ้นแม่แม่ล้างถ้วยอยู่ นั่งอยู่ในเตียง ยาเพิ่นน่ะ
มันนะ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 
ลงมานะ
มันนะเอ้ยนั่นมึงเนี่ยคันแม่ย่างไปมึงดูพี่น้อง อาสัน เอาให้พ่อจัก2 นาทีกันยังลาลุงพานาอาไป
คือเจ้าของ
ยี่ได้กระตุกตาอะดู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 อะดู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  เอ้เขินเขินเขินกล้องแล้วมัน
เดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ใหม่ลูก
เจียวจ้ะ อีเจียว
มันกัดอีหยังอะนะฮะ
กันเกี่ยวกันเกี่ยว
กัดจนหัวสั่นดึก
นั่นนั่นนั่น แต่ละคลิปนี้ไปสำนีจ้าสวัสดีจ้า เอาเพิ่นขั้นเขียวเพิ่นกัดจนหัวสั่นพี่น้องมึงนะ เอาไม่น้องมาพอดไม่คลิปหน้าจ้ะ